นะครับไปแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับ โอเค ได้เรื่อง
2.70
ครับผมเพื่อนๆนะวันนี้ก็ที่1ที่2นะครับปลาไซส์หลักนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา night match นะครับแข่งสวายนะที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับวันนี้เล่นกันที่บ่อใหญ่นะครับบ่อปลารวมนะมีปลาบึกด้วยนะบ่อนี้นะต้องระวังให้ดีนะครับก็วันนี้หัว 10,000 บาทนะครับค่าคันเบ็ดก็499นะครับหัว 10,000 นะวันนี้เป็นแมตช์ open นะก็ตอนนี้ก็นักกีฬามีร่วมๆ10 กว่าคนอยู่เลยนะครับก็ อาจจะเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าคนไม่เยอะนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูชุดการตกนะบ่อนี้ต้องตีไกลหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อที่ผมใช้นะครับ วันนี้วางเกมไว้ว่าน่าจะตกในลักษณะงานตีจุ๊บนะครับตีจุ๊บนะเพราะว่าตกค่อนข้างไกลนะครับใช้เป็นขนมปังขาวขอบนะเช่นเคยเดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อแล้วก็ชุดการตกในวันนี้นะครับ บรรยากาศดีฮะเชียงรายนะช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะแต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าบ่อนี้ กว้างมากๆนะครับกว้างมากๆนะวันนี้ผมโหลดสายด้วยนะโหลดสายด้วยนะเดี๋ยวลุ้นกัน
ใกล้นี่แล้วนี่ปอน
เทือบมาวันนี้มากับลุงนันนะฮะ ลุงนันนะก็
มันมากิน
กินใกล้เนาะ
ตะปิวเนี่ย
เดี๋ยวมาดูชุดกันตกนะครับวันนี้ผมใช้เป็นคัน9ฟุตนะครับ Fenwick Arrow นะเช่นเคยนะครับ ส่วนตัวรอกวันนี้ใช้เป็น Shimano Vanford นะครับเบอร์ 3,000 นะ สายเมนหลักใช้ไทลิน 12 ปอนด์นะครับ12 ปอนด์นะวันนี้โหลดสายหน่อยนะว่าตีค่อนข้างไกลนะครับตีในลักษณะตะกั่ววิ่งอิสระนะครับตีจุ๊บนะ ชิ่งหน้าวันนี้ 20 เซนนะครับวันนี้แข่งปลาตัวไม่ใหญ่นะก็ใช้ตะขอเบอร์ 7 นะ ก็ชุดกันตกก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าตีค่อนข้างไกลนะฮะน่าจะร่วมๆเกือบ 70-80 เมตรนะครับโดยประมาณนะเดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อครับนะ เดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อนะเพื่อนๆนะ ตัวเหยื่อวันนี้ก็ผมปั่นขนมปังนะ ขาวขอบมาเลยนะครับตีลักษณะตีจุ๊บนะก็ปั่นมาทั้งหมด4 ปอนด์นะครับ4 ปอนด์นะ4 ปอนด์ อันนี้ขนมปังเก่า ขนมปังเก่านะ ขนมปังเก่าครับก็ใส่เข้าไปนะฮะ วันนี้ อ๋อ นี่ชิ้นเกี่ยวนะ ชิ้นเกี่ยวชิ้นเกี่ยวชิ้นเกี่ยว ใส่อีกนิดนึงครับ ก็ผสมทีละนิดๆนะผสมทีละครึ่งนะ ทีละครึ่งนะครับ ก็หัวเชื้อชิบเหนือเมฆครับสร้างกลิ่นที่แตกต่างเช่นเคยนะครับ ก็ในนี้ก็อยู่ประมาณ2 ปอนด์นะใส่ประมาณ2 กำมือนะ กลางคืนเราก็ต้องเร่งกลิ่นหน่อยนะครับเพื่อนๆนะกลางคืนเร่งกลิ่นหน่อยนะ กลางคืนเร่งกลิ่นหน่อย ตัวชิ้นเกี่ยววันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะฮะ กะโหลกนะ ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ใช้ฉีดติ่งนะกลางคืนต้องเร่งกลิ่นสู้หน่อยนะ ประมาณนี้ครับชุดอุปกรณ์การตกนะแล้วก็ตัวเหยื่อนะก็เดี๋ยวลุ้นกันฮะแข่ง6 โมงนะครับเหลือเวลาอีก15 นาทีนะแข่ง6 โมงเลิก4 ทุ่มนะครับ4 ชั่วโมงนะวันนี้นะ ลุ้นกัน มาเพื่อนๆเริ่มแล้วนะ เริ่มตกแล้วครับ ฉีดชิ้นเกี่ยวนะฮะชิ้นเล็กๆนะ สับตะขอหนึ่งทีนะครับแล้วก็บิดกลับนะสับกลับคืนนะครับไม่ให้เกสรเบ็ดโผล่นะเสร็จปุ๊บจิบตูดนิดนึงนะ เสร็จปุ๊บก็ เขียวเหนือเมฆนะครับนะมีตัวเป็นโดนนะครับ นะตีลักษณะตี จุ๊บแปะติ่งนะ
เริ่มการแข่งขันได้นะครับ
ฮะ
ขอ
ผมจะปั้นก้อนเล็กๆนะเพื่อนมาเขาเริ่มกันแล้วนะ
ตอนนี้เล่นปลาไซส์ไม่เกิน
ปั้นก้อนเล็กๆเพราะว่าตีไกลๆนะก็แปะติ่งด้านข้างนะครับบิดนะ
2.70 นะครับ หนักนะครับ ปลาสเต็ป
อ่ะประมาณนี้
2.7 ขอไปครับ ปลาไซส์ไม่เกิน
อ่ะลุยกัน
2.70 นะครับ
ลุยกันลุยกัน
ปลาไซส์อีกไม่เกิน 2.70 นะครับ
ก้อนเล็กๆเพื่อเราจะได้ตีไกล
สเต็ป2นะครับ ไม่เกิน 2.60 นะครับ
ไม่รู้เพ่เขาบอกตีไกลเพ่
ไซส์รองไม่เกิน 5.10
พอละโอ้โห เพื่อนๆตีโคตรไกลนะกว่าจะกินนะฮะ2 ไม้แรกไม่กินนะโอ้โหตีต้อง100 เมตรถึงเหรอลุง น่าจะถึงเนาะน่าจะ70-80 เมตรมีเนาะ ประมาณ70 เมตรนะเพื่อนๆโอ้โหตีโคตรไกลแล้วบ่อนี้ครับโอ้โหไม่ตีไม่ถึงไม่กินเลย กินแต่ช้ามาก นะถ้าตีถึงก็คามือนะครับคามือนะ ปลาข้ามไปฝั่งนู้นเลย มา
มาแล้วเฮ้ยไฟเริ่มมาแล้วเว้ย
เอาไหม เอาใหม่ฮะมาตีไกลมากเลยครับเพื่อนๆอติเบตนะจ๊ะ เอ้า ถึงหรือเปล่าตัวนี้ หน้าตรงครับ
4.21 ครับ
หน้าตรงไม่มีใครนะจ๊ะ ป่านี่มันฮุกกามเฮ้ยจุงมาก็มาเฮ้ยมาโอ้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  แล้วมาสู้นายเพเนอร์ งามลูก เดี๋ยวดูลุง แต่ใส่ขันชั่วโมงเนี่ย โอเค ได้เรื่อง ฟังเลย ได้เรื่องได้เรื่อง อ่ะ250จะพักหน่อย อะไร250เอาแวบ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 
234ครับ
ทันก็ขันชั่วโมง เอาให้จะจบไว้ก่อนเนาะโอเค
จดไว้ก่อนนะครับ234นะครับ
ลุงถือยัง อ่ะ มันหน้าเขาอยู่นะมันหน้าเขาอยู่นะ มันหน้าเขาอยู่อ่ะมันหน้าเขาอยู่ ขวานะขวานะขวานะ ไปเด้อ ลูกเพ่ขวาหน่อย อ่ะโล่งฮะสนามโล่งนะฮะอัดเลยอัดเลยอัดเลยปัดน้อยลุง มันแน่นะมันตะกี้เขาว่าน้อยนะมาสู้ในนะ เออแม่นะลุงน้อยมันน้อยมันน้อยมันน้อยตัวนี้มันน้อย ตัวนี้มันน้อย ตัวนี้มันน้อยตัวนี้มันน้อย มาสู้ในสู้ในสู้ใน น้อยลุงอัดแล้วนะ น้อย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 
2
ลุงมาน้อยลุงปัดไส้ ลุงมาน้อยลุงปัดไส้ลุง
งามใส่ให้ตัวนี้
ตัวนี้ใส่ละ โอเคลูกเพ่ไปปัดซ้าย
มีขี้ปุ่มเฮ้ย
โอ้โห ไส้ว่ะ ลุงผมเอาหางไปนะ มีขี้ปุ๋ม ไปหางด้วย ไปหาง
313ครับ
ตัวนี้ ลุ้นปลาไซส์เพื่อน อ้าวเต้ ตัวนี้ลุ้นปลาไซส์นะเพื่อนนะ เดินหน่อยนะเดินหน่อยนะเดินหลังนะ ตีเบ็ดบอกเด้อ โอ้ยปลาตัวนี้ปลาไส้เว้ย ปลาไส้ปลาไส้ ดูดิ
ขอตกปลาสวีแอลนะครับ
แวบแวบ
2.71
โอ้โห ย ตาย อย่างนี้ก็ตายสิครับ โอ้โห นี้ตีไกลมากๆเลยเราต้องปั้นก้อนเล็กๆนะเพื่อนๆนะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่กินจัดนะแต่วันนี้ มีตุ้มปี๊ดนะเพื่อนๆนะตีกินเลยนะ ตีกินเลยนะแต่ต้องเลือกไซส์เอานะครับเพราะว่า ไซส์วันนี้นี่เล่นค่อนข้างขาด25 26 27 28นะครับแล้วก็ปลา ไซส์รองก็ 5.10 นะ
ช่างกระแสสายนะครับ
เล่นกันอยู่ 5ไซส์นะวันนี้เล่น5ไซส์นะรวมขันชั่วโมงนะ มันก็เล็กๆฮะเพื่อเราจะต้องตีไกลๆนะตีระยะ6 ถึง 70 เมตรเลยนะ ตีไกลมาก
เนี่ยพี่เก่งเห็นไหมปอนอ่ะพี่ไม่เคยพันใครน่ะปลาใหญ่นะเว้ยเนี่ย
<laughs> ผม
เรียนมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว
ยอม สายนะสายนะ หน้าตรงหน้าตรงได้ไหม ได้ไหมเพื่อน ก็ตึงบอกว่าสามไปจะมาจังงานหยังเนี่ยของผมเนี่ย
3.54 ตามด้วย เหนือเมฆฟิชชิ่ง
ของผมเนี่ย
ดูที่จอนะครับ
ฮัน โอ้ยอย่าดิ้นสิไอ้ลูก อย่าโอ้ย
2.70
ว้าว นี่กะ
เต็มเข็มครับ
ของแต้ ตีโคตรไกลครับโอ้โห ตีไกลไม่เอาเลยนะ ใส่เล็กนะจ๊ะสายนะสายนิดๆนะไม่มีใครนะครับไม่มีใครนะ ไม่มีใครไม่มีใคร โอ้โห ไกลมาก ได้ไซส์ไหมโอ้ยลุงได้ลุงได้ลุงได้ เล่นโลเจ็ดอย่า ฮะ นี่ถึงอ๋อได้อยู่นะ
สวัสดีครับ
เนาะ อย่าเอาขันชั่วโมงนี่เดี๋ยวนี้ เอา5 กว่ามาทำไม5 กว่า5 กว่า ใช่
2.48 ครับ
โอ้โหขนาดนั้น
ชั่วโมงไหมครับ ขึ้นมานำนะครับ 248
กูไม่ได้เล่นว่ะเอ้ของมันใหญ่กว่ากู ไอ้มาเล่นขันชั่วโมงเนี่ย
248 นะครับถึงชั่วโมง
โอ้มาได้ละ มาได้ละการละ
ขึ้นมานำ
แม็ก แม็กเอาไปเอาช่างดีมาแล้ว
ก็บอกไม่เล่น
ก็หอยแม็กมันใหญ่กว่าผมเยอะอ่ะ48ว่ะของผมไม่ได้อ่ะ
ประหยัดอะไรเนี่ย
510
แต่ได้เป็น
ให้กำลังใจกูหน่อยดิ
ดีกว่าครับอาจจะนำก็ได้
ได้บ่ อะไร ฮะ เฮ้ย อย่าเด่นอย่าเด่น
เบาเบาเลยคุณน้ำอ่ะ
2.70
โอ้
ครับด้านในนะครับ
ย ไว้มาเล่นป่าห้าเฮีย
การแจ้งคันแป๊บนึงนะครับ
จุกกูแหมหม้อ
ไอ้กินเบสิงนะครับ
โอ้ยมาเล่นป่าห้า
4 นาที 5 นาที
โอ้โห มาเล่นป่าห้าเฮีย
ตั้งท้าย269นะครับขวานะครับดูด้วยนะครับ
ยิงไม่ทันแล้ว
ก็ตอนนี้ลุ้นนะฮะผมนำที่1ที่2อยู่นะลุ้นครับปลารอช่างอยู่ประมาณ
มาเดี๋ยวเลย
5 ตัว
ไม่ครับ
5 ตัว5ตัวปลารอช่างอยู่ 5 ตัวนะนำที่1ที่ 2อยู่นะ
รอช่างต่อคิวเลยนะครับ ช่างตามคิวด้านขวาเลยนะครับ
มาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน แต่เรายังไม่โดนนะ70นะครับเหลืออีก2 ตัวนะเพื่อนๆนะ อีก2 ตัว
ขึ้นมานำขันชั่วโมงนะครับ
อีก2 ตัวก็อีก2 ตัว อีก2 ตัวนะถ้ารอดก็รอดนะฮะที่1ที่2นะ
ตัวต่อไปของพี่แบงค์ไม่ข้าวต้มนะครับ
เดี๋ยวเมฆกันหาจะคลิปกันมั้ง
เบา เบาเบาเบา
มันได้ข้าวก็สองกันนะ
โอ้75รอดไป1นะครับเหลือตัวเดียวครับเพื่อน
2.75 ครับ
ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายน่าก
เบาลูกพี่เบาลูกพี่
ตัวสุดท้ายของ ช่างเกษตรจอมแม่สายนะครับ
ว่าไอ้ขอเบ็ดพิษสวิงมันอ่ะ
ปักกิ๊กอะไรมีอะไร ปักกิ๊ก
280พิมพ์
ไม่ใจได้แต่เด็ก
พันปลาย1,800มั้ง1,700 1,800เนี่ยรอบสุดท้ายรอบ
ปักกิ๊กอ่ะพูดถึงปักกิ๊ก
ปักกิ๊กเลยนะกว่า
อ๋อปากกิ๊กอะโอ้ปากกิ๊กนักอะ
ผมน้ำติ๊ก 12อ่ะ
เล่นเล่นเกือบหมดฮะ
น้ำติ๊ก12
ไอ้ยะ200
200น้ำ
อ๋อ500ของปานาย
กับผมมาเฝ้าเนี่ยนะปักกิ๊กนะ
โอ้เฝ้าเหมือนกันเลย
4,700กับ1,100
เบา ยา โอ
โอเค
เคเพื่อนๆรอดนะครับที่ 1ที่ 2 ครับโอ้โห
ตัวนี้มีของรางวัลนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
รอดแล้ว โอ้โห
2.5
ครับเพื่อนๆนะวันนี้นะครับกับแมตช์ไนท์นะที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับที่1ปลาไซหลักนะแล้วก็ที่2ปลาไซหลักนะครับรับ 11,200 บาทนะครับค่าคัน499 บาทวันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับวันนี้นี่ภาคเช้านะได้มาตัวหนึ่งครับ2.71 นะแล้วก็ ชั่วโมงสุดท้ายนะก็ได้มา2ตัวนะ 2.70 นะครับโอ้วันนี้ สุดมันครับก็ถือว่ารอดตัวนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มากับลุงนานนะลุงนานนะลุงนานเป็นไงฮะ เรียบร้อยดี นี่ลุงนานก็ได้นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับลุงนานนะ